สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราแสงทองนะคะ
ดิฉันนางสาวกาญจนาตาดีค่ะ
ผมภูริเดชเรืองเถาะครับ
ค่ะวันนี้ก็จะมาเสนอ ผลงานนะคะในการบันทึกเสียงวิชาบันทึกเสียง2นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงขั้นตอนวิธีการบันทึกเสียงนะคะ ก็พวกเราวันนี้ก็มีเป็นอุปกรณ์ดนตรีนะคะ ก็จะเป็นแซกโซโฟน ใช้ในการบันทึกเสียงผ่านไมค์และใช้โปรแกรม Cubase ในการบันทึกเสียงค่ะ
ค่ะกลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการบันทึกเสียงไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ